แคร์เพื่อนมากจนเราไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเลย เรากลัวว่าเราพูดออกไปเนี่ยเขาจะพอใจไหมนะคะ ก่อนไปฟังกดหัวใจนะคะ คอมเมนต์พูดคุยพี่ฝนได้เลยนะคะ กลัวคนอื่นไม่พอใจนะคะทำยังไงดีคะพี่ฝนคะก็คือเราจะต้องมีวิธีคิดที่เปลี่ยนความรู้สึกเหล่านี้เราก่อน เรากลัวว่าเราพูดอะไรไปแล้วเขาจะไม่พอใจให้เราคิดแบบนี้ค่ะ มันจะต้องมีบ้างแหละที่เราทำให้เขาไม่พอใจ ถึงเขาจะคิดยังไงกับคำพูดของเรา มันก็เป็นเรื่องของเขานี่นา เพราะถ้าเรามัวแต่มาแคร์คำพูดว่าเราพูดออกไปแล้วเขาจะพอใจเราไหม เราจะไม่มีความสุข และเราจะไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะ และเมื่อเราเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ด้วยยังไงอะถ้าเกิดเราจะต้องคอยแคร์ว่าคนนั้นคนนี้จะทุกข์เพราะคำพูดเราไหมนะคะพี่ฝนจะให้คำพูด self talk ที่เอาไปพูดนะ มันจะได้รู้สึกดีขึ้นคำนี้ก็คือว่าต้องมีบ้างแหละที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจนะคะ 2. ไม่ต้องกังวลความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไปหรอก เขาจะคิดยังไงกับฉันเนี่ยมันก็เรื่องของเขา แล้วที่สำคัญคือให้ความสำคัญกับรู้สึกของตัวเองเนี่ยให้มาก ซึ่งความจริงของโลกใบนี้ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ผู้อื่นพอใจ เราเกิดมาเพื่อช่วยตัวเราเองให้พัฒนาจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่ง แล้วในระหว่างทางที่เราพัฒนาตัวเองนั้น เราจะต้องมีความสุขกับตัวเอง โดยอยู่บนพื้นฐานของการที่เราไม่ได้ทำให้ผู้อื่นเขาเดือดร้อน ถ้าคำพูดของเรามันทำให้คนคนนี้ไม่พอใจ เราก็จะคิดได้เพียงแค่ว่ามันเป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา เพราะถ้าเราไม่ได้พูดจนไปทำร้ายจิตใจหรือไปด่าอะไรใครขนาดนั้นนะคะ ด้วยรักถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ชอบเราแชร์ได้เลยค่ะ